แฟนๆทั้งช็อกทั้งเสียใจปุยฝ้ายเผยเหตุผลประกาศเลิกทำน้ำพริกแสบปากหลังหยุดเล่นละครทุ่มเททำมาเกือบห้าปี ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่แฟนๆแห่เสียดายนะคะหลังเห็นคลิปปุยฝ้าย เอ เอฟ บอกลาน้ำพริกปุยแสบปากหมดแล้วหมดเลยแต่ฝ้ายยังไม่หมดใจนะคะแฮชแท็กปุยแสบปากแฮชแท็กน้ำพริกหมูเสวยโดยปุยฝ้ายเปิดใจประกาศเลิกทำน้ำพริกทุกตัวว่าทั้งห้าตัวนี้ที่ฝ้ายจะไม่ผลิตเลยสักตัวน้ำพริกพวกนี้ทำมาเกือบห้าปีเริ่มต้นมาด้วยตนเองรักน้ำพริกของฝ้ายมากจนกระทั่งเลิกเล่นละครรับงานวงการบันเทิงใส่ใจทุ่มเทมาตลอดแต่งานเลี้ยงทุกอย่างย่อมมีวันเลิกราฝ้ายทำน้ำพริกเองทุกตัวทั้งหมดตั้งแต่สูตรแรกกระทั่งมีมาถึงห้าสูตรทำเองมาตลอดมุ่งมั่นใส่ใจพัฒนาให้ดีขึ้นเพื่อให้คนที่กินน้ำพริกของเราได้รับความอร่อยความประทับใจปุยแสบปากเกิดจากหมูปุยโฮมเมคมาก่อนในอายุเกือบห้าปีที่ฝ้ายตั้งใจทำขอบคุณน้ำพริกหมูเสวยที่ทำให้หลายคนรู้จักปุยแสบปาก น้ำพริกหมูเกิดจากความฝันเราได้ทำเป็นรูปธรรมเป็นเมนูที่คนรู้จักหมูปุยโฮมเมดหรือปุยแสบปากรู้สึกขอบคุณประทับใจน้ำพริกหมูที่ทำให้คนชื่นชอบชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยจากนักร้องนักแสดงอยู่ดีๆก็ผันตัวมาทำน้ำพริกเรามีความสุขที่ได้ทำเขาตัดสินใจนานไหมในการหยุดผลิตน้ำพริกทุกตัวตัดสินใจนานรักแล้วไม่อยากเสียเขาไปเรามองว่าบางอย่างเราก็ต้องเสียไปบ้างเพื่อจะเริ่มต้นใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมที่ตามสามีเขาเห็นเราเหนื่อยทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกอย่างที่จะทำน้ำพริกการพัฒนารักษาคุณภาพสินค้าไหนจะมาเจอ marketing จากลูกค้าเหนื่อยใจเวลาเกือบห้าปีที่ผ่านมาพี่ตามก็สนับสนุนหากเราจะพักบ้างหากยังเห็นตะกร้าอยู่นี่คือล็อตสุดท้ายที่จะได้ทานกันการลาครั้งนี้หวังว่าจะไม่ใช่การลาตลอดไปคิดว่าวันหนึ่งจะได้กลับมาทำน้ำพริกตัวเดิมๆอยู่ต้นปีหน้าจะพยายามพัฒนาอะไรใหม่ๆมาให้ได้เห็นกันซึ่งด้านแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ทั้งช็อกทั้งเสียใจน้ำพริกแสบปากอร่อยมากอาทิอ้าวหยุดทำไมอะครับอร่อยมากๆครับผมสั่งหลายครั้งเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้ำพริกพี่ฝ้ายคืออร่อยสุดเท่าที่เคยกินจากร้านออนไลน์เลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเสียใจชอบน้ำพริกคุณฝ้ายแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้สั่งคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้ำพริกพี่ฝ้ายอร่อยมากเป็นต้นค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ